สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บครับ ในวิดีโอนี้ครับ เราก็จะมาดูกันว่าเจ้า Elementor เวอร์ชัน3.1 มีอะไรใหม่บ้างนะครับ รับรองว่าเป็นความสามารถที่ตื่นเต้นแน่นอนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ผมมีแบบสำรวจครับว่าอยากให้ผมสอนในเรื่องของการเขียนโปรแกรมหรือเปล่านะครับ ถ้าอยากให้สอนหรือไม่อยากให้สอนยังไงก็รบกวนโหวตกันมาด้วยนะครับ ลิงก์ของแบบสำรวจนะครับ หรือว่าแบบสอบถามอยู่ข้างใต้วิดีโอนี้เลย สามารถคลิกลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe เอาไว้ด้วย เวลาที่เรามีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราไปดูกันได้เลย Elementor 3.1 มีอะไรใหม่บ้าง
พลากร สอนสร้างเว็บ
ตอนนี้นะครับผมได้ใช้ Elementor เวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชัน3.0.15 อยู่นะครับ หลายคนอาจจะสังเกตเห็นแล้วนะครับว่าใน News and Update เนี่ยมันมี New Feature เขียวๆของ Elementor อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ Introducing Elementor 3.1 นี่นะครับ Experiment Performance Enhancement แล้วก็ Landing Page Workflow นะครับ ซึ่งตรงนี้นี่เองเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น แต่ก่อนอื่นเราต้องไปที่ Plugin ตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็ไปที่ Installed Plugin ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราทำการอัปเกรด Plugin กันก่อนนะครับ เราคลิกลงไปแล้ว 1 ทีนะครับ แล้วก็เราไปที่ Elementor ตรงนี้นะครับ เพื่อทำการอัปเกรด แต่ก่อนอื่นนะครับทำตามที่เขาบอกก่อนนะครับ ก็คือ Head up please back up before update ก็คือเราสำรองข้อมูลก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียใจภายหลังนั่นเอง ถ้าใครสำรองข้อมูลเสร็จแล้วก็กด Update Now ตรงนี้ได้เลย ซึ่งผมสำรองข้อมูลเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะกด Update Now ตรงนี้เลยครับ ไปอัปเดตกันเลย ตอนนี้นะครับเราอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นสีเขียวแล้วนะครับ ฟีเจอร์ใหม่ทั้งหมดหรือว่าความสามารถใหม่ทั้งหมดของ Elementor นะครับ ในเวอร์ชัน3.1 เนี่ยยังไม่ได้เปิดใช้งานเลยทีเดียวนะครับ เราต้องไปเปิดใช้งานมันก่อน เราไปที่ Elementor ตรงนี้ครับ แล้วก็ Setting ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราคลิกลงไป 1 ทีครับ จากนั้นนะครับเราไปที่แท็บ Experiment ตรงนี้ครับ แท็บ Experiment นะครับก็คือการทดสอบนั่นเองนะครับ Elementor เนี่ยให้เราทดสอบก่อน โดยทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในเวอร์ชัน Beta เห็นไหมครับ สถานะ Beta อันนี้สถานะ Alpha Beta Beta นะครับ Alpha กับ Beta ต่างกันยังไงนะครับ เจ้า Alpha ตัวนี้นะครับก็คือเวอร์ชั่นที่ทดสอบกันมาแล้วในหมู่ Developer นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่พร้อมใช้งาน ก็ยังไม่ต้องเปิดใช้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นแค่ Developer ทดสอบ ส่วน Beta ตัวนี้เนี่ยก็จะทดสอบมาในระดับหนึ่งแล้วใน Public นะครับ ก็คือสาธารณะนั่นเอง เปิดให้คนทั่วไปเนี่ยใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากทดสอบก็กดติ๊กได้เลยนะ กดติ๊กตรงนี้ครับปึ๊บโทษทีนะครับ ต้องมากดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาตัว วงกลมออกก่อน กดตัวนี้กด Active นะครับกดตัวนี้กด Active ไม่ใช่ไปกดติ๊กตรงนี้นะ เมื่อกี้ผมผิดไปนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่า Active แล้วมันจะเขียวขึ้นมานะครับ ถ้าเปิดใช้ก็กด Active ได้เลยตัวนี้นะครับสมมุติว่าผมเปิดใช้หมดละกันนะครับ แต่ว่า 3 ตัวบนเนี่ยเราอาจจะยังไม่เห็นที่หน้าเว็บไซต์นะว่ามันเป็นยังไง เพราะว่ามันอยู่เบื้องหลังครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้ละกันนะครับ ในส่วนของการ Optimize DOM Output เนี่ยนะครับ แต่ก่อน Elementor เนี่ยจะมีปัญหาอยู่ประการหนึ่งก็คือ เวลาที่เราทำเว็บไซต์ด้วย Elementor แล้วนะครับ เจ้าโค้ดภายในหรือ HTML ภายในเนี่ย มันค่อนข้างจะมีหลายชั้นซับซ้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ experiment ตรงนี้ของ Elementor ก็คือการ optimize หรือว่าทำให้ความซับซ้อนนั้นมันลดลง เอ๊ะแล้วมันดียังไงครับ มันดีตรงที่ว่าเมื่อความซับซ้อนลดลงนะครับ เว็บเบราว์เซอร์ก็จะประมวลผลได้รวดเร็วขึ้น แล้วเราก็จะมีโอกาสติดอันดับใน Google ได้ง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นความสามารถหนึ่งที่ผมรอมานานแล้วนะครับ เพราะว่าในเว็บไซต์เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีการดีไซน์ที่ซับซ้อนนะครับ มันก็จะทำให้ output ออกมาเนี่ยหรือว่าโค้ดออกมาเนี่ยมีขนาดใหญ่แล้วก็ซับซ้อนนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยทำให้โค้ดเล็กลงแล้วก็ซับซ้อนน้อยลง นับเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ต่อมานะครับ Improve Asset Loading คืออะไรนะครับ เมื่อก่อนนะครับ Elementor เนี่ยมีอะไรก็โหลดมาหมดนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะโหลดเฉพาะโค้ดที่เราต้องใช้จริงๆเท่านั้นนะครับ ก็คือทำให้มันเล็กลงอีกเร็วขึ้นอีกนั่นเองนะครับ และแน่นอนครับ ความเร็วนี้มีผลต่อ Page Speed แล้วก็ metric ต่างๆ ที่ใช้ในการวัดความเร็วของการโหลดหน้าเว็บไซต์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็สำคัญมากนะครับ เสียดายที่มันยังเป็นอัลฟาอยู่แหมถ้าเป็นเบต้าอยู่นี่เราสามารถนำไปใช้จริงได้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นเบต้ามันก็ไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะอัปเกรดเข้าไปในส่วนหลักของ Elementor เลย ซึ่งเราจะมองไม่เห็น มันจะเปิดเป็นค่าเริ่มต้นอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ต่อมา Accessibility Improvement คืออะไรนะครับ ตรงนี้เล่าให้ฟังนิดนึงครับ เพราะว่าในบางประเทศเนี่ยมีกฎหมายเลยครับว่าเว็บไซต์เนี่ยจะต้องถูกเข้าถึงได้โดยคนทุกคนครับ ไม่เว้นแม้แต่คนที่พิการทางสายตาหรือว่าคนที่ไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ อย่างนี้นะครับ accessibility เนี่ยก็คือการเพิ่มการเข้าถึงตัวเนื้อหาของเว็บไซต์เรานั่นเอง ซึ่งปกติแล้วนะครับ พวก Page Builder ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะครับ แต่อันนี้เนี่ยมัน improve ขึ้นมา ก็จะทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยถูกเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับ และตัวนี้นะครับยังทำให้เรามีโอกาสติด ranking ที่สูงขึ้นได้ด้วย เพราะว่า Google เองก็มอง accessibility เหมือนกันนะครับ accessibility เนี่ย ไม่ได้เฉพาะผู้ที่มีปัญหาด้านสายตานะครับผม แต่ยังมีส่วนประกอบอื่นๆอีกด้วยนะครับ อย่างมากมายเลยนะครับ อย่างเช่น accessibility ที่เกี่ยวกับในเรื่องของสมมุติว่ากำลังขับรถอยู่ และดูเว็บไซต์อย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะดูได้นะครับ โดยการให้เจ้าอุปกรณ์นะครับ อย่างสมาร์ทโฟนเนี่ยมันอ่านให้ฟังนะเว็บไซต์มีอะไรให้กดบ้างนะครับ หรือว่า Google Home อะไรพวกนี้นะครับ ในอนาคตทำได้แน่นอนนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ มันยังสามารถที่จะเรียนรู้นะครับจาก accessibility เหล่านี้นะครับ เพื่อที่จะรู้ว่าบนหน้าเว็บไซต์ของเรามีอะไรบ้างนะครับ เวลาที่ Search Engine เขาเรียนรู้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำให้ accessibility หรือว่าการเข้าถึงในเว็บไซต์ของเราดีขึ้น โอกาสที่จะติด ranking ก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับโอเค landing page ต่อนะครับ landing page เนี่ยอันนี้ผมก็งงนะว่าเพิ่มมาทำไมนะครับ เพราะว่าปกติเราสามารถสร้าง landing page ได้ในตัวเพจอยู่แล้วนะครับ เราสามารถไปกดสร้างด้วย Elementor ได้เลย แต่ว่า Elementor คงจะกลัวคนไม่รู้นะครับว่าเราสามารถสร้าง landing page ด้วย Elementor ได้ ก็เลยใส่ฟีเจอร์นี้มานะครับ แล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเหตุผลทางการค้านะครับ อันนี้เป็นความเห็นของผมนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่ามันเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรากด Save Change ตรงนี้ 1 ทีนะครับ เดี๋ยวลองกด Save ดูก่อนนะว่ามันจะเป็นอย่างไร พอกด Save แล้วนะครับ ไปที่ Experiment ก็จะขึ้นเขียวเขียวเขียวแล้วนะครับที่ผมบอกว่าติ๊กตอนแรกไม่ใช่นะครับผม มันต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ทีนี้ไปที่ landing page มันอยู่ตรงไหนล่ะ landing page อยู่ที่ template ตรงนี้ครับ นี่ template ก็จะมี landing page โผล่มานะครับ ปกติแล้วนะครับไอ้ฟีเจอร์แถวๆนี้เนี่ย อย่าง Theme Builder Pop Up ต้องใช้เวอร์ชัน Pro นะครับ แต่ landing page ตัวนี้เนี่ยเข้าใจว่าใช้เวอร์ชันฟรีได้ เดี๋ยวเรามาลองพร้อมกันนะครับ เราคลิกเข้าไป1ทีครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็บอกว่า create your first landing page เลยนะครับ นี่อันนี้ Elementor Developer Edition นะครับ ก็สามารถที่จะใช้เวอร์ชันของ Developer ในเว็บเราได้นะครับ Install and Activate ได้เลย แต่อันนี้ผมยังไม่ install ละกันนะครับ เรากด add new landing page ก่อนนะครับ เราคลิก1ทีตรงนี้ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าเหตุผลทางด้านการค้ามันคืออะไรนะครับ ที่ผมพูดถึง แล้วก็เป็นความคิดเห็นของผมนะครับ มาแล้วนะครับ Elementor Landing Page เนี่ยก็จะมี Landing Page มาให้เราเลือกโหลดก่อนเลยนะครับ หรือเราจะใช้ My Template ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันก็มี landing page ฟรีให้เราโหลดเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นพวกนี้นะ landing page ฟรี แล้วก็มี landing page Pro ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นเวอร์ชัน Pro นั่นเอง อันนี้ก็คือเหตุผลทางด้านการค้าครับ พอเราใช้โมดูล landing page ของ Elementor เนี่ย พอเรากด add landing page เมื่อไหร่ มันก็จะบังคับเปิดหน้าจอนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นอะไรโปรโปรแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะคนจะซื้อแบบโปรก็จะมีมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเห็น landing page สวยๆ ก็อยากจะไปซื้อแบบโปรแล้ว อันนี้คือเหตุผลทางด้านการค้านั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองทดสอบโหลดมาเลยดีกว่าเจ้า landing page ตัวนี้เอาแบบนี้แล้วกันดูสวยงามนะครับ กด insert ตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกของ Elementor นะครับ ก็จะมีหน้าจอขึ้นมาให้กด get start ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด get start ไป1ทีนะครับ จากนั้นมันจะให้เราล็อกอินหรือว่าเชื่อมต่อกับ Elementor นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็กดล็อกอินได้เลย ถ้าเรามี Account ใน Elementor แล้ว แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีก็กด create an account ตัวนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ พอกด create an account เนี่ยเราก็จะสามารถล็อกอินได้เลยนะครับ พอกด create ปุ๊บ อย่าลืมไป confirm อีเมลด้วย เราก็จะใช้เทมเพลตฟรีของ Elementor ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมกลับไปล็อกอินก่อนละกันนะครับโอเค ตรงนี้พอผมล็อกอินแล้ว เดี๋ยวผมจะกลับเข้าสู่ Elementor กันครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าใคร connect กับ Elementor เรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้น already connected หรือว่า connected successfully นะครับ แล้วก็มีข้อมูลของเรานะครับ ทีนี้กลับไปที่ landing page ต่อนะครับ เราไปที่ template แล้วก็ landing page กันนะครับ บริเวณนี้ จากนั้นเราคลิก 1 ทีครับ เรียบร้อยครับ ก็จะมีตัว landing page เดิมที่เราเคยสร้างไว้นะครับ ก็คือตัวนี้ Elementor เนี่ยมันสร้างขึ้นมาให้เราเดี๋ยวเรากด edit with Elementor ได้เลยนะครับ สามารถใช้ได้เลย หรือใครจะสร้างใหม่ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าใช้ของเดิมไปก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนชื่อหน้าของเราด้วยนะครับ ใน landing page ที่เราสร้างมาใหม่นะครับ landing page นะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับ landing page sales page พวกนี้เป็นตระกูลเดียวกันนะครับ ผมได้ทำ podcast เอาไว้แล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย ก็ลองไปฟังกันได้นะครับโอเค มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากดตัวนี้ดูปุ๊บมารูปโฟลเดอร์เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะโหลดเทมเพลตของเราเข้ามาละตัวนี้ เอาเทมเพลตเดิมนะครับ กด insert ไปละกันนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆโหลดเจ้าตัว asset หรือว่าพวกรูปภาพต่างๆมานะครับ เพื่อที่ให้เราเนี่ยเห็นภาพ 100% เลยสำหรับเทมเพลตที่เราโหลดมาครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่ครับ มาแล้วนะครับเทมเพลตของเรา แต่เดี๋ยวผมขอหดหน้าจอนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นเต็มๆนะเทมเพลตเป็นอย่างนี้ครับ โหลดมาเรียบร้อย สวยงามเลยเห็นไหมครับ โดยที่ยังไม่ต้องลงมือทำอะไรเลยนะ อันนี้เขามาให้แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับหน้าของเราก่อน เราไปที่เครื่องหมายเฟืองตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ มันก็จะมีให้ตั้งชื่อหน้าของ landing page นี้นะครับอย่างเช่น ผมตั้งชื่อตาม landing page เลยแล้วกันนะว่า HR นะครับ management แบบนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ excerpt จะใส่อะไรก็ได้นะครับ feature image จะใส่ก็ได้นะครับ page layout เนี่ยมันตั้งมาให้ละเป็น Elementor Canvas นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ธีมอย่างเช่น Astra เนี่ยก็ไปตั้ง Astra Setting ต่างหากได้ เดี๋ยวเรากด publish 1 ทีนะครับตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ พอกด publish แล้วนะครับ เดี๋ยว Elementor เนี่ยก็จะเผยแพร่ให้เราอัตโนมัติเป็นเผยแพร่แล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะคลิกแล้วก็แก้ข้อมูลตามที่เราต้องการได้เลย เหมือนที่เราใช้ Elementor ปกตินะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ พวก Icon List หรือว่าจะเป็นพวกตัวนี้นะทำได้เลยนะครับ อันนี้ก็ Icon Box นะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ แก้ไขได้เลยทุกอย่างทีนี้เราจะไปดูกันว่า landing page ที่เราสร้างขึ้นมาแล้ว พอไปกดดูหน้าเว็บไซต์จะเป็นยังไง เรากดไปที่ตัวนี้นะครับ hamburger แล้วก็ exit to dashboard แบบนี้ได้เลยนะครับ พอ exit เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเห็นหน้าแบบนี้นะครับ อันนี้คือหน้าแบบ classic editor นะครับ ซึ่งถ้าเป็น custom post type หรือว่า post type ที่เป็นตัวเสริมที่ไม่ใช่เพจกับโพสต์นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้โอเค ทีนี้เราเห็นแล้วว่ามันมีoption ต่างๆ เห็นไหมครับ set feature image ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะ set ตัวนี้ก็ได้นะครับ Astra Setting หรือ Elementor Canvas ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เจ้า URL หรือว่าเจ้า permalink ของเพจตัวนี้ก็คืออันนี้นะครับ เราสามารถคลิกดูได้เลยสมมติว่าเราคลิกปุ๊บ เราก็จะไปที่หน้าเจ้าเพจนั้นนะครับเดี๋ยวเราลองคลิกดูนะครับ เมื่อกี้ผมคลิกไปแล้วล่ะ พอคลิกไปแล้วเนี่ย มันก็จะไปที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ สวยงามเลยนะครับผมตรงนี้ เห็นไหมครับว่าเจ้าตัว landing page นะครับ หรือ landing page flow เนี่ย ก็สามารถทำให้เราสร้าง landing page ได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่อันนี้จริงนะครับ ไปสร้างเป็นในกลุ่มของเพจก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการที่ Elementor สร้างมาให้แบบนี้เนี่ย ผมว่าอนาคตเนี่ยเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะสิ่งที่ผมรออยู่ก็คืออย่างเช่น A/B testing อย่างนี้นะครับ test ว่า landing page ไหนชนะนั่นเองนะครับ เวลาที่เราทำการสร้าง sales page เราอยากจะรู้ว่า sales page แบบที่ 1 กับ sales page แบบที่ 2 อันไหนดีกว่านะครับ อันนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เรารอคอยอยู่นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นฟีเจอร์ของ Elementor ในเวอร์ชัน3.1 นะครับ ก็จะมีในส่วนของการเพิ่ม performance ในเรื่องของ output ต่างๆทำให้มันเล็กลงนะครับ หรือเรื่องของการโหลดสิ่งต่างๆใน Elementor ก็ทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของเจ้าตัว landing page workflow ตรงนี้นะครับอ้อยังมีเรื่องของ accessibility ด้วยที่ผมพูดก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์ใหม่ใน Elementor 3.1 แต่ยังไม่ใหม่ทีเดียว เพราะยังเป็น experiment อยู่ครับ ใครอยากทดสอบก็สามารถทดสอบได้เลยนะครับ แต่ก็อย่าลืม backup เอาไว้ก่อนอัปเกรดนะครับ และสำหรับในวิดีโอนี้นะครับ ถ้าท่านไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์ หรือแบ่งปันเพื่อนๆให้ได้ดูกันได้เลยนะครับ แล้วถ้าท่านไหนนะครับมีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันมาได้เลยที่ใต้วิดีโอนี้นะครับ และอย่าลืมนะครับกด subscribe channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีเลยนะครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ